สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้หลายคนก็คงจะได้เห็นนะครับความผันผวนที่มันร้อนแรงกับตลาด crypto ของเรา ราคา bitcoin มีการล้างฝั่งขา long และฝั่งขา short ภายในไม่กี่ชั่วโมงทำให้นักเทรดสายฟิวเจอร์เนี่ยพอร์ตแตกจำนวนมหาศาลครับวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ของ bitcoin ล่าสุด เป็นจุดเข้าเทรดที่อาจจะปลอดภัยสำหรับเพื่อนๆใครที่จะเล่นสั้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นภาพรวมเตรียมตัวก่อนที่จะเกิดการ halving เกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ พร้อมทั้งมาอัปเดตเอาคอยเล็กๆน้อยๆกันครับลุย สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สาม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อยากให้เพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละไลค์กันหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิป ใครที่เพิ่งได้มารับชมเนาะก็ฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือช่วงนี้ครับใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนของตัวเอง เพื่อนๆสามารถ support ผมได้นะครับโดยการเข้ากลุ่มเหาฉลาม มีทั้งแบบฟรีนะครับแล้วก็แบบ support YouTube อันนี้จะเสียตังค์เดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นครับแผนการเทรดและข้อมูลทุกๆอย่างนะครับเป็นภาพรวมต่างๆเนี่ยผมมีการอัปเดตไว้ในชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับใน YouTube และก็สำหรับ Member YouTube เนี่ยก็จะมี Discord นะครับเอาไว้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็เพื่อนๆเอาไว้ถามคำถามต่างๆ มากมาย ทั้งแผนเทรดก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับส่วนใครที่เทรดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับหรือเทรดฟิวเจอร์เป็นประจำเลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียตังค์ support YouTube ก็ได้เพราะว่าข้อมูลทุกๆอย่างเนี่ยจะเหมือนกับ Member YouTube เลยนะครับแต่อันนี้จะฟรีนะจะมีกติกาอยู่ในห้องไลน์นะครับฉะนั้นเราก็ถามตัวเองครับว่าเหมาะกับรูปแบบไหนนั่นเองครับเพื่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะก็อย่างที่เมื่อวานนะครับที่ผมได้บอกไปในภาพระยะสั้นนะผมมองเป็นในฝั่งของ falling wedge นะครับผมได้มองว่า target เนี่ยจะไปราวๆประมาณช่วง เจ็ดหมื่นสองพัน แต่มันก็เกือบจะถึงนะมันอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้ครับตรงนี้ก็เกือบถึงแต่ผมก็ไม่ได้กดเข้าเทรดนะครับเพื่อนๆนี้ผมไม่ได้อยู่หน้างานนะผมก็เลยไม่ได้กดแล้วก็มีการทิ้งดิ่งของราคาลงมาอีกทีหนึ่งซึ่งในห้วงปัจจุบันเราก็มองเป็นการเบรกในฝั่งของ wedge ได้เหมือนกันนะก็คือช่วงแท่งปัจจุบันเลยนะครับ target ผมยังคงมองโอกาสไปที่เดิมอยู่นะครับแถวๆ เจ็ดหมื่นสองพัน ผมยังมองว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวไป เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์อยู่นะครับซึ่งก่อนที่จะปรับตัวไปที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์เนี่ยนะครับมันอาจจะมองไปในฝั่งของ falling wedge เมื่อกี้เนาะมองไปในส่วนของ falling wedge นะครับเรามีการ break ออกมานะครับก็คือแถวๆโซนนี้อาจจะรอย่อมา retest สำหรับใครที่ตกรถนะครับใครที่ยังไม่ได้มีของ ผมมีการเล่นนะครับเล่นสั้นกันไปนะก็เก็บกำไรสั้นๆไปแล้วนะครับค่อนข้างที่จะสั้นกันมากพอสมควรนะผมก็มีการแชร์ไว้ในแฟนเพจแล้วแหละนะครับแล้วก็จะมองไปอีกกรณีนึงนะครับก็คือในส่วนของ bull flag กรณีนี้เราก็มีการ break trend line ออกมาเหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญเลยคือในภาพระยะสั้นใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันแอบมีเหมือนแท่ง reaction ตรงนี้ออกมา แสดงว่าราคาก่อนที่จะปรับตัวไปที่ เจ็ดหมื่นสองพัน แบบง่ายๆได้แบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสนะครับสำหรับใครที่ตกรถอยู่นะครับใครที่จะเล่นสั้นในการเบรกปึ๊บปึ๊บย่อนะครับชึบและกลับลงมา retest แบบนี้เราๆประมาณช่วง หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์แถวๆเนี้ยผมมองว่า อาร์ อาร์ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจเนื่องจากในส่วนของสภาพคล่องระยะสั้นอยู่ราวๆประมาณ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับและอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นราวๆประมาณ หกหมื่นแป ดพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ target ยังคงมองไปที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไป แล้วก็ เจ็ดหมื่นสองพัน หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย โดยประมาณนะครับ มันเป็นจุดไหน เราลองไปดูกันนะครับ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับ อันนี้เป็น target นะครับ เราๆประมาณช่วงเอ่อ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หน่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็เป็น เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ อันนี้เป็นเอ่อในฝั่งของ target ตาม Head and Shoulder ด้วยเนาะนะครับ ผมวัดให้ไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา อันนี้เป็น Head and Shoulder นะครับ อันนี้เรามองประมาณนี้ก่อน ทีนี้โอกาสในการย่อนะครับ แถวๆโซนนี้นะเพื่อนๆ ถ้าย่อลงมามีแท่งกลับตัวสวยๆนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นแท่งเบลเลอร์ขนาดนี้นะครับอ่ะมีแท่งกลับตัวสวยๆแถวๆนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เกิดขึ้นนะ ใครที่ตกรถอยู่ ผมจะบอกว่าจะเป็นการลงมา retest ในส่วนของ falling wedge นะครับ หรือ bull flag เพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับ โดยที่ อาร์ อาร์ เนี่ยมันคุ้มไหมนะผมก็วัดให้ดูนะครับ ถ้ามีแท่งกลับตัวนะ เราเข้าเทรดเนี่ยหลุด low เดิมเรายอมแพ้ จุด ที พี เนี่ยเรามองไปประมาณช่วงประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ก่อน แถว high เดิมเลยไส้เทียนเดิม อันนี้ อาร์ อาร์ ก็ สอง เท่านะพอเรา run trend ไปประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ เจ็ดร้อย เจ็ดหมื่นสองพัน โดยประมาณนี้นะครับ อาร์ อาร์ ก็อยู่ประมาณ สาม เท่าโดยประมาณนะครับ ซึ่งผมมองเป็นประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ไว้ก่อน เป็น target ในภาพระยะสั้นนะ ผมว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ขึ้นปูดปาร์ตเลยทีเดียวแบบ เจ็ดหมื่นสี่พัน เอ่อ แปดหมื่น กว่า ผมผมยังไม่ได้มองถึงขั้นนั้นนะครับ เพราะว่าอะไรทีนี้เราลองปรับมาดูในส่วนของโมเมนตัมภาพระยะสั้นกันก่อนนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะว่าแน่นอนแหละนะครับแอดนี่มันอยู่บนแนวโน้มขาขึ้นนี่ Bitcoin จะปรับตัวขึ้นไปเลยก็ได้ ใช่ครับ ผมก็มองว่า Bitcoin จะปรับตัวแล้วผมก็คาดหวังให้ Bitcoin ปรับตัวเหมือนกัน แต่เพื่อนสังเกตได้ว่า Bitcoin อาจจะปรับตัวได้จริงนะครับ แต่แถวโซนเนี่ยเนี่ยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันเริ่มอ่อนตัวพอสมควรนะ มีโอกาสที่จะเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมงค่อนข้างสูงนะครับ ถึงแม้ราคาจะมีการปรับตัวไปก็ตาม เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มอ่อนตัวแล้วนะครับ Sto ก็อยู่โซน oversold นะครับ ฉะนั้นแล้วมันค่อนข้างที่จะคุ้มเสี่ยง ถ้าราคามีการมา retest สั้นๆนะครับ กรณีนี้ถ้าราคาเบรกขึ้นไปเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าช่องว่างที่ อาร์ เอส ไอ มันพุ่งขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence สูงมากๆ นั่นก็คือเป็นการทำ high low ของ อาร์ เอส ไอ นั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่นสองพัน และย่อลงมาพักตัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งการขึ้นไปถึงแถวๆ เจ็ดหมื่นสองพัน หรืออาจจะ เจ็ดหมื่นสามพัน target ของ Head and Shoulder เนี่ยนะครับที่ผมวัดให้เนี่ยเห็นไหมครับ Head and Shoulder เนี่ยเป็น target ตรงนี้นะครับผมเอามาวัดให้ มันก็อยู่ราวๆนี้นะครับ เห็นได้ชัดว่าถ้าเรามองตามในส่วนของ triangle นะครับที่ผมทำเป็น A B C D E ไว้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันเหมือนกันนะ การเด้งขึ้นไปแถวๆ เจ็ดหมื่นสองพัน หรือ เจ็ดหมื่นสามพัน แถวๆนี้ อาจจะเป็นขอบบนของ triangle ตรงนี้นะครับ และผมยังมองว่ามีโอกาสที่จะเกิดสัญญาณ bearish divergence สูง ฉะนั้นแล้วการที่จะปรับตัวไปรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการปรับตัวเพื่อ sideway ออกข้างไปก่อนสักระยะ เพื่อให้มันสอดคล้องส่วนของการ halving เกิดขึ้น ซึ่งถ้าตามพฤติกรรมเองแล้วเนี่ยนะครับในช่วงประมาณกรอบสีแดงเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงเหมือน accumulation phase อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีของนะครับก่อนที่จะเกิดการ halving เกิดขึ้นไอ้ก่อนการ halving นะครับหรือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยช่วงประมาณเดือน เมษายนเนี่ยกลางเดือนเมษายนเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงเวลาของวันแห่งการ halving พอดีนะเพื่อนๆราคาจะยัง sideway น่าเบื่อ ผมเลยมองว่ามันน่าจะเป็นการ sideway ในกรอบของอะไรครับ triangle ตรงนี้พอดีอ่ะ sideway ไปจนถึงเมษาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันเหมือนกันนะและหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ค่อยปรับตัวขึ้นไปอีกทีนึงนะครับเพียงแค่ว่าไอ้ในกรอบแดงๆตรงนี้เนี่ยนะครับราคาเพื่อนๆที่จะช้อนเนี่ยมันอาจจะได้ราคาที่สูงกว่าปกตินิดนึงฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเกิดการย่อนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงช่วงเวลาแห่งการ halving อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่จะช้อนเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างๆก็ตามถ้ามันมีจุดเข้าช้อนที่น่าสนใจตรงนั้นอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเพื่อนก่อนที่ราคา bitcoin เนี่ยจะมีการวิ่งเป็นพาราโบลิกหรือแบบโอ้โหพุ่งอย่างสูงชันเป็น bull run ที่รุนแรงมากๆนะครับในช่วงแบบนี้ นะครับฉะนั้นแล้วเพื่อนๆลองพิจารณาวางแผนเพิ่มเติมกันดูแต่ไอระยะเวลาในกรอบสีแดงๆตรงนี้เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพื่อนๆก็ระยะเวลาประมาณช่วงสองสัปดาห์จนถึงห้าเดือนเลยทีเดียวนะครับอันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องทำใจทนรอกับความน่าเบื่อนิดนึงกว่าที่เราจะได้กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจาก bull run ที่แท้จริงที่จะมาถึงด้วยนะครับทำไมถึงต้องลงลึกมาถึงขา C ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆคงจะสงสัยนะผมมองเป็นขา C เนี่ยอาจจะลงมาถึงขอบราวๆประมาณ หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นสี่พัน เลยก็ได้มันค่อนข้างมีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับจุดนั้นจะเป็นในฝั่งของ ซี เอ็ม อี Gap ที่มีการเปิดทิ้งไว้แล้วยังไม่ได้ลงมาปิดซึ่งการลงมา C เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมันจะอยู่บริเวณแถวๆขอบล่างของกรอบ Triangle ที่ผมจะมองเป็นกรอบ sideway พอดีเนาะกรอบ sideway ใหญ่ๆนะครับที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละเรามาดูในส่วนของ Dogecoin นะครับจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควรนะครับผมก็ได้มีแผนเทรดจริงๆ Dogecoin เนี่ยผมมีแผนเทรดกับกลุ่มเหาฉลามนะครับก็จะเป็น member แล้วก็ห้องไลน์เนี่ยผมมีมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาแล้วก็มีอีกทีช่วงกลางเดือนมีนาเนาะประมาณช่วงวันที่สิบแปดนะครับเราก็ช้อนกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วก็ผมก็ได้บอกแผนให้เพื่อนๆว่าต้องทำยังไงแล้วนะครับในช่วงนี้เพื่อนๆต้องทำยังไงแล้วก็ในกรณีเล่นสั้นเนี่ยผมก็มีเข้าเพิ่มไปบ้างนะครับแต่ว่าในฝั่งของ spot เนี่ยผมก็มี ที พี ไปบ้าง ซึ่งจะเห็นได้ว่าใครที่ถือ Dogecoin อยู่นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตบอกไปนะว่าจริงๆเพื่อนๆสามารถ run trend ต่อไปได้นะครับเพราะว่า Dogecoin เนี่ยผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวเลยนะครับกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆมีแท่งกลับตัวแท่งนี้นะครับเนี่ยเป็นแท่งที่ผมได้บอกเพื่อนๆให้สามารถเข้าช้อนเพิ่มได้นะครับพอเราวัดจากฟิโบนัชชีแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่า target ของ Dogecoin เนี่ยนะครับมีโอกาสปรับตัวไปถึง ศูนย์จุดสองหก เลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วนี่เป็น target ต่อไปนะครับสำหรับใครที่ถือ Dogecoin อยู่ ถ้ายังไม่ได้หลุด low แถวๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ เพื่อนๆสามารถ run trend ต่อไปได้สำหรับ Dogecoin นั่นเองครับ ก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ถือ Dogecoin กันด้วยเนาะมาดูสำหรับ altcoin เหรียญต่อไปแล้วกันนะครับที่พุ่งมาแรงเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเหรียญอะไรผมไม่มั่นใจนะ เอ อี วี โอ เนี่ยนะครับเพื่อนๆอ่ะผมก็ได้เข้าเทรดไปเหมือนกันนะครับแถวๆโซนนี้เนาะจุดนี้นะครับแล้วผมก็ไปขายเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆผมขายแถวๆนี้นะครับเพื่อนๆก็ระยะสั้นผมมองเป็นการออก Sideway พักตัวเนี่ยเพื่อที่จะไปต่อได้อยู่ จะเห็นว่ามันมี demand zone หลากหลายจุดนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจในการรอย่อลงมา retest แถวๆนี้ ใครที่ยังไม่ได้มีของรอย่อนะครับและรอแถวๆโซนนี้ อาร์ อาร์ ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะแถวๆโซนนี้นะครับจุด เอส แอล เนี่ยนะครับก็รอหลุด demand zone แรกไปเลยนะครับเราก็ค่อย cut นะครับแถวๆไส้เทียนนี้นะครับเพื่อนๆ สองจุดหกสี่ นะครับ ที พี เนี่ยเดี๋ยวเราลองวัดฟิโบนัชชีกันดูก่อนนะครับว่าจะอาจจะไปถึงไหนได้บ้างนะครับประมาณ สี่จุดสี่ โดยประมาณนะครับอะไรก็ ห้าจุดหนึ่ง นะครับเป็น target ประมาณนี้นะครับหลุดก็ผิดแผนก็ยอม cut นะครับเพื่อนๆแล้วก็ขณะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับกลุ่มเหาฉลามเรานะร้อนแรงนะครับสำหรับน้องชิบะนั่นเองนะครับเอาคอยเราเทรดกันจุกๆเลยนะครับแล้วก็เห็นว่าผมได้มีการอัปเดตนะครับในฝั่งของแผนเทรดชิบะไปในห้อง Member YouTube ด้วยนะครับเป็นแผนเล่นสั้นใน Discord นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมอัปเดตเหมือนเหมือนกัน เป็นแผนเดียวกันเลยนะครับที่ผมบอกให้เพื่อนๆเข้าไป ซึ่งก็เห็นว่าผมอัปเดตชิบะเนี่ยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อนแรงนะเพื่อนๆน้องก็บวกมาค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ ประมาณเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับผมก็จะขอลอง run ต่อไปดูด้วยกันเนาะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็อยู่ที่ว่าใครนะครับ อยากจะเข้ามาจอยกันแบบนี้ครับเทรดสนุกสนุกเทรดสั้นๆ ไม่ว่าจะมีแผนเล่นสั้นแผน run trend อะไรก็ว่ากันไปนะผมมีอัปเดตทั้งวี่ทั้งวันแน่นอนนะเพื่อนฝากเข้ามาจอยกันได้นะครับสำหรับกลุ่มเหาฉลาม โดยที่ชิบะนะครับผมก็มองเป็น triangle นะในช่วงกรอบนี้นะครับอ่ะในกรอบนี้แล้วผมก็มอง target ไปราวๆประมาณเท่าไหร่ครับ อ๋อสามหมื่นสามพันครับตัวเลขท้ายแล้วก็ประมาณ สามหมื่นสี่พัน และก็ สามหมื่นหกพัน นะครับจุด เอส แอล นะครับก็จะเป็น สองหมื่นเก้าพันหกร้อย โดยประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะเอาบางทุนแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมเล่นสั้นๆไปก่อนนะครับในช่วงนี้สำหรับชิบะใครที่มีของก็ลอง run trend ต่อไปนะครับสำหรับ spot ผมถือกันมานานก่อนหน้านี้แล้วเนาะผมก็ขายหมูไปแล้วนะครับเอาเงินไปเข้าเหรียญอื่นไปซะอย่างนั้นนะฮะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไม้นี้นะครับผมจะลอง run trend ไม้ future ต่อไปเลยกันนะครับเพื่อนฉะนั้นแล้วนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มเทรดเหาฉลามแบบนี้เนาะมีทั้งแบบฟรีและก็แบบเสียตังค์ support YouTube นะครับเพื่อนกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะมี Discord สำหรับ Member YouTube ไว้พูดคุยกันนะครับมีภาพรวมให้อัปเดตมีแผนเทรดฟิวเจอร์แผน spot ทั้งหมดเลยนะครับและก็สำหรับห้องฟรีนะครับสแกน คิว อาร์ Code Line นะครับจะมีกติกาอยู่ในห้อง Line ฟรีวันนี้เราเทรดกันเต็มอิ่มมากๆนะครับแล้วผมก็มีแชร์ภาพรวมไว้ให้อ่านแล้วนะผมก็คงจะอัปเดตให้หมดนะครับ เพื่อนๆก็เข้าเทรดไปกันค่อนข้างเยอะนะครับในห้อง ไลน์นี้ นะครับก็จะมีเพื่อนๆคอยอัปเดตช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆในฝั่งของ Bitcoin เองนะผมก็แอบเล็งเห็นไปหลายกรณีเนาะส่วนตัวผมเองนะผม bias มุมมองประมาณนี้นะครับก็คือ sideway เป็น triangle ไปก่อนนะครับอาจจะมีการปรับตัวไปที่ เจ็ดหมื่นสองพัน หรือ เจ็ดหมื่นสามพัน ก็ได้นะครับและอาจจะเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นแถวๆขอบบนตรงนี้ แล้วก็เกิดการย่อเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆและจะ sideway น่าเบื่อไปจนถึงเดือนเมษาไปเลย หรือกรณีในการย่อลึกหน่อยนะครับก็ย่อลงได้ประมาณช่วงราวๆประมาณ หกหมื่น อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการ sideway ออกข้างไปก่อน อาจจะมองเป็น double bottom ในภาพใหญ่ๆ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไป ซึ่งกินระยะเวลานานพอสมควรเหมือนกัน และกรณีที่สามนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นกรณีที่ก็ค่อนข้างกาวหน่อยนะครับอาจจะมีการเบรกไว้ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ก่อน แล้วก็มีการย่อเกิดขึ้นอยู่ดี ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะมองเป็นการปรับตัวขึ้นไปและย่ออยู่ดี หรืออาจจะเป็นการ sideway และก็ย่อพักตัวอยู่ดีนะครับแต่อาจจะไม่ได้รุนแรงมากมายนะครับ อันนี้ก็รอโฟกัสแล้วกันนะครับเพื่อนครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเพื่อนทุกคนนะครับยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจได้ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กำลังมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ